สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวและทดสอบนะครับ เป็นตัวเครื่องบินP-51 Mustang นะครับ Not อะไรนะ North American หรือเปล่านะครับ อ่านผิดอ่านถูกนะ ตัวนี้เป็นเครื่องบินรบนะครับ มันจะเป็นเครื่องบินรบแบบใบพัดใน สมัยก่อนนะครับ ก็ เป็นเครื่องบินโจมตีนะครับ เป็นเครื่องบินแบบทิ้งระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับ เป็นมิติขนาด ลำตัวและปีกนะครับ ปีก 40 เซนนะครับ ปีกความกว้างของปีกก็ 40 เซน มีระบบไจโรนะครับ ระบบชาร์จ USB แล้วก็แบตเตอรี่ชุดพร้อมเล่นนะครับ รีโมทเป็น 2.4 GHz นะครับ สีสันจะเป็นตามภาพหน้ากล่องเลยนะครับ ที่กล่องก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไร เป็นรหัสสินค้า W551 นะครับ Made in China เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเป็นสีเขียวทหาร ก็จะในกล่องก็จะมีกล่องโฟมอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นคู่มือ นะครับ ถึงวิธีการใช้งานลำนะครับเดี๋ยวก็มาดู ผมรีวิวดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นใต้ท้องสีเหลือบๆเงินๆหน่อย คาดด้วยดำขาวนะครับ เวลาบินปุ๊บก็จะ ได้มองเห็น นะครับลำตัวด้านบนเป็นสี เขียวออกน้ำตาลหน่อยนะครับ แล้วก็คาดด้วยเหลือง เป็น4 Channel นะครับ ตัวนี้ก็จะมี servo มี up down มี rudder นะครับ ใช้ถ่าน 3 ก้อนนะครับตัวรีโมทคอนโทรล ในกล่องนะครับมีใบพัดมาให้ 3 ใบ ครับ ก็จะเป็น canopy พลาสติก ใบพัดจะถูกออกแบบมาให้ถอด ออกได้นะครับ ก็คือเวลาเครื่องบินตกนะครับเนี่ยตกกระแทกปุ๊บใบพัดก็จะหลุดออกนะครับ คือป้องกันมอเตอร์เสีย นะครับ แต่บางทีมันบินไปแล้วมันหลุดแล้วมันหาไม่เจอนะครับ มันก็มี นะครับ ก็ต้องระวังบางทีมันหาไม่เจอ นะครับ พอมันเป็นล็อกใส่ของมันไปแล้วปุ๊บพอมันใส่ไปแล้วมันก็ จะไม่หลุดนะครับเนี่ยถ้ามีแรงดึง ตรงๆเนี่ยจะไม่หลุดนอกจากมีแรงกระทำด้านข้างด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ จะหลุด ตัวนี้ก็จะมี ชุดชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นสาย USB นะครับเราก็เสียบชาร์จ อันนี้ก็จะไปชาร์จกับที่ชาร์จมือถือหรือ power bank หรือ USB ในรถยนต์นะครับสำหรับเล่นนอกสถานที่อะไรเงี้ย นะครับในขณะที่เราทำการชาร์จนะครับ ไฟสีแดงที่ตัวหัว USB เนี่ยมันจะดับ นะครับถ้าเราชาร์จไปแล้วไฟสีแดงติดก็คือแบตจะเต็มแล้วมันจะตัดให้นะครับ แล้วก็จะมีชุดล้อ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่1เซลล์นะครับ เป็น 3.7 โวลต์นะครับ 500 มิลลิแอมระยะเวลาบินตัวนี้จะอยู่ที่ 15-18 นาทีนะครับ แล้วก็มาใส่ชุดล้อกันก่อน ครับมันจะเป็นล็อกพลาสติก ดันเข้ามานะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ก็สามารถที่จะ landing ลงได้ บนพื้นเรียบนะครับแล้วก็ take off ได้วิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นได้จากพื้นแต่ทีนี้สถานที่ก็เป็นริมทางรถไฟ เป็นป่าหญ้านะครับก็เดี๋ยว ทำการพุ่งเอาแบบสไตล์ผมแล้วกัน ทีนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรล นะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงนะแต่เนื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องบินรบมันบิน คล่องตัวนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยต้านลมเท่าไหร่ โอเคตัวนี้จะมีระบบไจโร 2 step นะครับ ก็คือ Mid แล้วก็ Beginner นะครับ บนสุดจะเป็น Beginner ตัว 2 ตัวกลางจะเป็น Mid นะครับแล้วก็ ดันไป ล่างสุด จะเป็นปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้ในตัวกลางตัวกลางนี้จะบินดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วเราบินไปเราเล่นท่าเรากดปุ่มนี้แล้วเราก็โยกซ้ายขวาเนี่ยแล้วแต่เราจะพลิกไปทางด้านไหนนะครับมันก็ จะสามารถเล่นท่าหรือบินผ่านแผงได้ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับผม ใส่ เข้ามา ปั๊บ วางไว้ก่อน อย่าเพิ่งปิดฝาจากนั้นมาเปิดรีโมทแล้วก็ดันคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้ง โอเค ไป แล้วก็ ใส่แบตเตอรี่ลงไปตรงๆนะครับตรงช่องนะครับแล้วก็เก็บสาย แล้วปิดฝา จะมีระบบไจโรช่วยทำงานนะครับเนี่ยสมมติเครื่องบินมัน เอียงซ้ายหรือขวานะครับปีกจะคอยกันแล้วก็หัวทิ่มก้มเงยเนี่ยแผ่นหางก็จะกัน เป๋ซ้ายขวาตัวนี้ก็จะกันนะครับ มาลองดู ตอนขึ้นแรกๆก็ จะสเปะสปาหน่อยนะ โอเคสวย ขึ้นแรกๆก็จะสายๆหน่อยอันนี้นิ่งละ พอบินไปไจโรมันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะนิ่ง ครับนี่บินวน โลพาส บินสวนลมแล้วลมแรงมันจะช้าหน่อย เดี๋ยวขอไต่ระดับหน่อยนะครับ ไหนเช็คอัตราร่อนหน่อยซิ ดับมอเตอร์ โอ้มันร่อนได้อยู่นะครับ ร่อนได้อยู่ มีระบบไจโร6แกนนะครับบินง่าย <laughs> บินต่ำเลี้ยวโค้งไม่พ้นยอดหญ้า บินต่ำไม่พ้นยอดหญ้านะครับอัพขึ้นไม่ทัน ก็ทนทานนะ มาลองใหม่แล้วกัน เกือบ บินสวยนะตัวนี้ บินผ่านแผงนะครับ บินสวยบินสวย ถ้าลมนิ่งๆจะบินดีมากนิ่งเลย ลมแรงมันก็เวลาบินสวนลมจะช้าหน่อย โอเคผมวนลงแล้วนะครับ หลุดมือเนี่ยนะครับเวลามันชนแล้วใบพัดมันจะหลุดได้นะครับ การออกแบบเขามาแบบนี้บางทีมันหลุดบ่อยๆแล้วมันหลุดหายก็มีนะ3ใบบางทีอาจจะไม่พอนะครับเพราะมันจะหายไปเรื่อยๆ นะครับมีขายนะครับใบพัดไม่ต้องห่วง โอเคนะครับใครสนใจตัวนี้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ดีแล้วก็เบอร์โทรนะครับก็เหมาะสำหรับหัดบินเริ่มต้นนะก่อนที่เราจะไปเล่นตัวใหญ่เพราะตัวนี้น้ำหนักเบา ตกแล้ว ไม่เป็นอะไรนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ